สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนถึง 30 กันยายน 2567 นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เราเริ่มต้นการอ่านดวงด้วยไพ่ทาโร่เป็นดวงภาพรวมก่อนนะคะ พลังงานไพ่นะคะไพ่ขึ้น7ดาบนะคะไพ่7ดาบนี้ ก็จะแปลความหมายได้ค่อนข้างหลายอย่างนะคะอยู่ที่ไพ่ขยายเนาะไพ่ขยายเข้ามาเป็นไพ่ Page of Cup นะคะเพราะฉะนั้น7ดาบเนี่ยอาจจะมองในแง่ของ การแก้ไขปัญหาของท่านก็ได้ ท่านจะมีไหวพริบปฏิภาณในการที่จะ ใช้การแก้ปัญหาด้วยความละมุนละม่อมก็ได้ด้วย ความมีน้ำจิตน้ำใจเนาะพลังงานธาตุน้ำเข้ามาไพ่เด็กถือถ้วยในสิ่งปัญหาที่ มีอยู่แต่ไม่ใช่ความอ่อนแอนะเป็นความสุภาพอาจารย์มองอย่างนี้ก็แล้วกันเป็นความเหนือชั้นนะเจ็ดดาบจึงมี เขาเรียกว่า ความสามารถที่พิเศษก็ได้ นะมีชั้นเชิง มีเล่ห์เหลี่ยมแต่ไม่ได้แปลว่ากลโกงนะบอกก่อนนะ แล้วท่านก็มี มนุษยสัมพันธ์ที่ดี แต่เจ็ดไม้มันก็คือความมุ่งมั่นในสิ่งที่จะทำการแก้ไขปัญหาแบบ สู้ยิบตาก็ได้ ความเข้มแข็งนะคะเพราะฉะนั้นถึงมีไพ่ถ้วยไม่ได้แปลว่าอ่อนแอนะบอกก่อนในเรื่องงานท่านลุยท่านสู้ เต็มที่นะคะไพ่พลังงานหนึ่งไม้จึงหมายถึงชัยชนะความสำเร็จโอ้โหชื่อเสียงนะเกียรติยศความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นเงินทองก้อนใหญ่ๆที่ไพ่เดอะซันได้นะคะในสิ่งที่ท่าน ทำท่านใช้ความรู้ความสามารถสติปัญญาของท่านนี่แหละทำให้ท่านโดดเด่นเป็นที่ยอมรับ นะคะมีโอกาสปรับตำแหน่งนะตำแหน่งใหญ่ๆปรับเงินเดือนขึ้นเป็นขั้นสองขั้นก็ว่าไปเลยหรือถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจท่านก็ขยายเติบโตแน่นอนแบบนี้นะคะพลังงานไพ่เดทขึ้นมาเนี่ยอาจจะแปลว่าถ้าสมมติว่างานเนี่ยมันจบจ็อบนี้มันก็มีจ็อบใหม่มีงานใหม่ๆเข้ามาคือมันจะไม่ทิ้งช่วงค่ะ นะพอจบอันนี้ปุ๊บอันใหม่ก็เข้ามาได้เลยลูกค้าหน้าใหม่ มีออเดอร์ใหม่มีสัญญาใหม่ๆเกิดขึ้นแบบนั้นได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องงานจึง มองในแง่ดี หรือเรื่องการเรียนเนี่ยถามว่าจะเรียนจบจบแน่นอนไพ่นี้จึงแปลว่าเรียนจบ จบแบบสมบูรณ์แบบจบแบบมีเกียรติมีชื่อเสียงเห็นไหมไพ่จะแปลอย่างนั้นนะคะ โอเค ถ้าเป็นเรื่องของความรักล่ะ ถ้าความรักเนี่ย อาจจะเป็นประเด็นปัญหาทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งกัน วิสัยทัศน์ไม่ตรงกัน ความคิดเห็นโน่นนี่นั่น แต่แล้วพวกคุณก็เป็นคู่กันนะอาจารย์มอง ถ้าเป็นความรักนะ ยังไงก็กลับมาอยู่ดีแหละค่ะนะเริ่มต้นกันใหม่ ปรับความเข้าใจกันยังรักกันนะคะเขาก็แคร์เราเราก็แคร์เขา ถ้าบล็อกกันก็จะเปิดบล็อก หรือบางคนไม่ได้บล็อกคุยกันน้อยก็จะกลับมาคุยกันมากขึ้นนั่นเอง พลังงานบ่งบอกอย่างนั้นเลย นะคะ ที่อาจารย์เห็นก็ประมาณนี้นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาต่อด้วยดวงความรักคนมีคู่ หรือคนมีสถานะ ที่ไม่ชัดเจนก็ได้ ชาวราศี มีนนะคะ พลังงานไพ่ขึ้น5ดาบนะคะ5ดาบ โอ้โห ชาวมีนท่านกำลังโกรธใครมากๆอยู่ป่ะ พายุอารมณ์อ่ะคือมันอาจจะเหมือนโกรธมากแล้วตัดสินใจแบบจบเลยอะไรประมาณนั้น จบเลย ไม่พูดแบบ อะไรอ่ะ คือเข้มแข็งอ่ะเด็ดขาดน่ะพูดแบบ แข็งอาจารย์มองว่าแข็งเลยแหละไพ่5ดาบขยายด้วยไพ่เดนแข็งแล้วก็จบ นะคะจบเลยอะไรประมาณนี้ The Hermit อยู่คนเดียวก็ได้ อาจจะมีพลังงานแบบนั้นแล้วก็ไปทุ่มเทกับเรื่องของงานเรื่องของเงินการสร้างตัวตนของตัวเอง เกิดขึ้นค่ะ ชาวมีนอยู่ในภาวะอารมณ์แบบนี้เลยก็ไม่แคร์ไม่สนฉันก็ทำของฉันไป ท่านจะเพิกเฉยกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตอนนี้นะคะเหมือน การแบบ มาดูแลตัวเองเข้าใจตัวเอง ศึกษาตัวเองเข้าใจความคิดลึกๆของตัวเองมากขึ้นนะคะดูเขาบ้าง โอ้แต่เขากลับ ยังแคร์และอยากง้อท่านอยู่นะสิ เขาก็รู้สึกผิดรู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันนะคะกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะเขายังอยากทนุถนอมอยากที่จะดูแลอยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้งให้อภัยเขาอยากให้ ชาวมีนให้อภัยเขา นะคะไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นเรื่องของความรักซ้อนอยู่เขาก็ตัดสินใจที่จะจบกับคนนั้นเพื่อให้คุณเห็นว่าเขาทำเพื่อคุณได้อะนะคะน่าจะเป็นรักซ้อนอยู่พอสมควรละแบบนี้นะ แล้วยังไงอีก เนี่ยค่ะเขายังเหมือนบอกว่ารักคุณทนุถนอมคุณอยู่อะ อยากให้ความสำคัญอยากเริ่มต้นกับคุณเนี่ย นะคะให้การดูแล นะคะให้การดูแลจะมีการ return แน่นอนแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่า คุณอาจจะยังโกรธเขาอยู่แต่เขาไม่ละความพยายามเขาจะ ทำให้คุณแบบ กลับมาสนใจเขาอะถึงแม้ว่าเขาจะใช้เวลา ค่อนข้างหนักกับคุณที่จะต้องเปิดใจคุณอีกครั้งนะคะโอเคขอดูให้อนาคต คุณกับเขาจะมาคืนดีกันไหมหรือว่าจะจบกันไปจริงๆหรือจะเป็นยังไงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ พลังงานไพ่5เหรียญแล้วก็ เด็กถือถ้วยนะคะสิ่งเก่าๆ กำลังที่จะต้องกลับมาจริงค่ะ Page of Cups กับ8ไม้เริ่มต้นกันใหม่โอ้โหชัดเจนเลยค่ะ อัศวินถ้วย นะคะ แน่นอนค่ะยืนยันเลยไพ่เนี่ยบอกว่าคุณกับเขายังไม่หมดพลังงานของความเป็นคู่รักกันนะจะต้องกลับมาบางคนก็เป็นรักต่างวัยนะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะกลับมาได้รักกันได้เข้าใจกันมากขึ้นได้เรียนรู้ในสิ่งที่มันผิดพลาดแล้วกลับไปแก้ไข นะไพ่น่าจะบอกประมาณนี้เลยนะคะโอเคขอ ดูข้อความที่เขาอยากจะบอกผ่านไพ่นะ เขาอยากจะบอกอะไรนะคะเขาบอกว่ายังไง ฉันเสียใจจริงๆในสิ่งที่ทำลงไปนะขอโอกาสให้ฉันอีกครั้งนะ I'm truly sorry for what I did. Please give me a second chance นะคะเขาขอโอกาสกับคุณแล้วนะ แล้วยังไงอีกเขายังบอกว่าถึงแม้ว่าฉันจะไม่กล้าบอกออกไปแต่ฉันรักคุณนะหลายสิ่งหลายอย่างเขาอาจจะเหมือนน้ำท่วมปาก พูดไม่ออกบอกไม่ได้แต่จริงแล้วเขารักคุณนะคะ Even if I don't dare to say is I love you อีกใบค่ะเขาบอกว่าI would like to know what you are thinking right now ก็อยากรู้ความคิดของคุณนะคุณคิดถึงเขาไหมคิดอะไรอยู่นะประมาณเนี้ยความคิดของเขานะ แล้วเขาก็บอกว่า I feel strongly attached to you and I wanna call you every day ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดนะในตัวคุณมากอยากโทรหาทุกวัน และอะไรอีกที่เขาอยากจะบอกนะคะ ฉันก็ต้องการเวลาที่จะเหมือนกับเยียวยาหัวใจของฉันกับของคุณนั่นแหละนะคะ I need time to heal ขออีกใบสุดท้ายค่ะอยากบอกอะไรอีกฉันอยาก เขาบอกว่า มันยากเหมือนกันนะสำหรับฉันน่ะ ที่จะต้องบอกความจริงอะไรหลายๆอย่างทั้งหมดกับคุณมันอาจจะต้องใช้เวลาแหละอาจารย์มองบางสิ่งบางอย่างเขามองว่ามันต้องถึงเวลาจริงๆเขาถึงจะบอกต้องให้เขาเคลียร์จัดการอะไรหลายๆอย่างนะคะ เขาเหมือนยังลำบากใจในบางสิ่งบางอย่าง นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะโอเคเรามาดูดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดด้วยไพ่ฮารุออราโคนะคะ มีเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ขอพลังงาน3ใบค่ะ โอ้โหไพ่ขึ้นมาเงินท่วมท้นเลยค่ะ ไพ่ขึ้นมหาเศรษฐีแล้วก็ไพ่ออกเดินทาง นะไพ่ อาจจะมองว่าเหงาๆเศร้าๆอยู่บ้างนะคะอาจารย์แปลรวมกันแบบนี้ก็แล้วกันว่า ต่อไปเนี้ยคุณจะมีเพื่อนร่วมเดินทางก็ได้นะไม่เหงาไม่โดดเดี่ยว นะคะถึงแม้จะเห็นเป็นสุนัขน้อยก็ตามแหละนะคะต่อไปเนี้ยชีวิตคุณกำลังมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ เงินเนี่ยคือโอกาสไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการเงินความมั่งคั่งความร่ำรวยโอกาส ทางการศึกษา อะไรก็ตามชีวิตเราจะไม่เหงาอีกต่อไปหรือถ้าเรื่องของความรักก็คงจะมีใครดีๆเข้ามา support ดูแลคุณได้นั่นเองนะคะขอเปิดเพิ่มด้วยไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่บอกว่าอัศวิน of Wands อัศวินไม้สองไม้ The World 8เหรียญนะคะพลังงานดวงคนโสด นะคะ ไพ่บอกว่าจะมีใครบางคนเข้ามาพูดคุยอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ คนละจังหวัดคนละประเทศก็ได้ มีคนเข้ามาแน่นอนแล้วคนคนนี้เป็นคนเก่งอ่ะเป็นคนดีอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้ที่จะเข้ามานะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะเป็นคนเกิดวันเสาร์ก็ได้นะคะมีการพูดคุย หรือบางคนรู้จักกันเพราะการพูดคุยโซเชียลหรือ รู้จักกันเพราะเรื่องงานนะคะสำหรับคนโสด ภาพที่เห็นจะประมาณนี้และยังไงอีกนะคะ พูดคุยแล้วคุณได้ตกลงปรงใจที่จะ สานความสัมพันธ์กันไหมอ่ะ ไพ่8ดาบไพ่สตริง7เหรียญแล้วก็ โอเคมันก็อาจจะต้องใช้เวลานะคะ คือคนนี้เข้ามาเขาก็อาจจะเขาอยากเข้ามาดูแลให้ความสุข ความอบอุ่นกับคุณนะให้ชีวิตใหม่ๆกับคุณเขาก็รู้ว่าคุณอาจจะอยู่ในความผิดหวังมาก่อนยังลืมอดีตไม่ได้เต็มร้อยก็ได้หรือตัวเขาเองก็อาจจะเคยผิดหวังมาก่อนเหมือนกัน เป็นคนที่มีอดีตในความเจ็บปวดทั้งคุณและเขาก็ได้ที่จะมาเจอกันและยังไงอีกคะ ไพ่ทำมาแล้วนะคะการ balance นะคะ การ เยียวยาของกันและกันก็ได้นะ10 ดาบ เพราะฉะนั้นนะคนนี้เข้ามาจะทำให้คุณรู้สึกว่า ชีวิตมันน่าสนใจนะคะพลังงานหนึ่งดาบมันน่าที่จะยอมรับ ใครบางคนเพื่อศึกษาหาความรู้ต่อการเรียนรู้กันอะไรประมาณนี้ต้องเปิดใจพร้อมที่จะเดิน ไปข้างหน้านะคะจะไม่ได้ย้อนกลับไปในสิ่งเก่าๆที่มันทำให้เราเจ็บปวดทรมานใจอะทั้งคุณและเขาแหละมีการพัฒนาแน่นอนค่ะไพ่อย่างเงี้ยมีการพูดคุยกันเรียนรู้กันให้มากขึ้นนัดเจอกันอะไรประมาณนี้นะคะก็ลองดูนะคะเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณในปักนี้อย่างแน่นอนขอให้มีความสุขเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ